หลายๆ คนสงสัยเรื่องสบู่ วันนี้เมลีจะมาตอบให้จ้าสบู่ตัวนี้มีสารอันตรายบ่คือเห็นผลเร็วแท้ใส่แรกๆคือมีอาการแสบคือคันยุบยุบยิบใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งผิวคือลอกอ่าเดี๋ยวเมลีมาตอบให้นะคะทุกคนสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ต้มสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าไม่มีสารอันตรายผ่านการตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์แล้วเรียบร้อยสบู่ตัวนี้เรามีขายมาแล้ว สิบสี่ ปี แต่เฮ็ดออกมาในแพ็กเกจใหม่พี่น้องก่อนเพิ่นขายก่อนละร้อยห้าสิบพุ่นเด้คนท้องก็สามารถใส่ได้เด้อน้อยเจ็ดปีขึ้นไปก็สามารถใส่ได้เฮาสิบ่แนะนำให้ใส่กับผิวหนายังคือมีอาการคันนะบ่แรกโตเฮาผิวเฮาบ่เคยใส่สบู่ผลัดเซลล์ผิวจังซี่ก็สิมีอาการตกใจแน่ละเนาะผิวเฮาแหมพอใส่ไปเป็นหยังผิวคือลอกบัดนี้ล่ะค่ะทุกคนเซลล์ผิวที่ตายมันจะหลุดออกก็สิสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาจ้าเฮ็ดให้ผิวเฮาขาวกระจ่างใสใดที่ดำแดดดำกรรมพันธุ์ลองใส่เบิ่งเด้อห้ามื้อแรกเจ็ดมื้อแรกเห็นผลเลยค่ะ นี่เมลี่กาการันตีใส่ใส่เบิดซองนึงบ่เห็นผลก็มาเอาเงินคืนได้เลย เป็นตัวที่กล้าการันตีว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเบิ่งออเดอร์โลด